ท้าวยมราช หรือที่คนไทยมักเรียกว่าพญายมเป็นเทพผู้ปกครองยมโลก หรือโลกหลังความตาย ตามความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ตามตำนาน ท้าวยมราชมีหน้าที่ ตัดสินความดีความชั่วของวิญญาณ หลังจากสิ้นชีวิตแล้ว โดยจะมีนายนิริยบาล หรือยักษ์ผู้พิทักษ์นำดวงวิญญาณมายังศาลแห่งยมโลก ดวงวิญญาณจะถูกสอบสวนถึงกรรมดีกรรมชั่วที่ตนเคยทำในชาติปางก่อน หากทำดี ก็จะส่งไปเกิดในภพภูมิที่ดี เช่น มนุษย์เทวดาหรือพรหม หากทำชั่วก็จะต้องถูกลงโทษในนรกภูมิ โดยมีรายละเอียดการลงโทษตามกรรมที่ทำไว้ ลักษณะของท้าวยมราชในความเชื่อไทยมักถูกพรรณนาให้ มีผิวคล้ำ ใส่ชุดนักรบถือกระบอง มีใบหน้าดุและนั่งบนสัตว์พาหนะคือควายดำ มีเรื่องเล่าว่า หากวิญญาณใดไปถึงยมโลกก่อนเวลา ท้าวยมราชจะให้ปล่อยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หรือบางครั้งจะมา เตือนในความฝันให้กลับใจก่อนถึงเวลาตายจริง